โอ้ยิงบ่ถึงมันดอก
ตอนตะเกียงก็ไม่ถึง
ไกลเด้เนี่ย หมอบลงไป
ดูคนให้หน่อย
บ่ต้องห่วงคน
รอซ้ำนะ
หมอบลง ยิงพร้อมกันหนึ่ง
เดี๋ยว เอา
หนึ่งสองสาม
น้ำลึก
เห็นขาวๆไป
ไหน
กำลังสิเข้ามาอีกแบบนี้
เรียบร้อยครับ ปักเข้าโคนคอเลยเดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับผม น้ำใสๆลึก ลึกครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หลุดแล้วมั้งครับ เงียบเลยครับ โอ้ยังอยู่ เดี๋ยวต้องปล่อยให้หมดแรงก่อนครับ วันนี้มากับเพื่อนครับ พานเก่งนู่น ชี้เป้าชี้เป้าครับผม วันนี้สบายหน่อยมีคนชี้เป้าให้ครับ เดี๋ยวต้องปล่อยให้หมดแรงก่อนครับ เก่งก็ถุงหน่อย มีเชือกไหม ไม่มี จะเอาอะไรใส่เหรอเขาเนี่ย วันนี้ ต้องปล่อยให้หมดแรงก่อนครับ รู้สึกว่าจะเข้านิดเดียวเองครับผมเข้าประมาณ หลังหูนะหลังหัวนิดๆครับ เข้าข้างๆ ต้องใจเย็นครับผมใจร้อนหลุดแน่นอนครับผมถ้าใจร้อน นู่นไปนู่นครับรอใจเย็นๆครับให้หมดแรงก่อนครับ ก็ ติดตามยาวๆนะครับแต่ไม่รู้จะ ได้เห็นตัวหรือเปล่านะครับ กันเยอะก็ ดึงมาแล้วก็หมุนครับใช้มือดึงแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ ดึงมาแล้วก็หมุนค่อยๆครับดึงแล้วก็หมุน ถ้าไปหมุนตรงๆนี้เลย ลูกปืนแตกลอกพังเร็วครับผม กาดมือหนังแท้ครับผม ตัวนี้ใส่แล้วก็ถูกใจครับผม ตามสั่งเลยครับ มาแล้วครับ มาใกล้แล้วครับ เริ่มเข้ามาใกล้ทีละนิดทีละนิดแล้วครับ ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ กลัวหลุดนะครับผมเดี๋ยวต้อง ปล่อยให้เจ็บแล้วก็ หมดแรงก่อนครับถึงจะเอาขึ้นได้ง่ายครับผม ถ้าเอาขึ้นเลยนี่ หลุดแน่นอนครับยังไงก็หลุดเพราะว่ามัน ดิ้นแรงครับแรงมันเยอะครับผม นั่นก็อยู่นู่น ยังอยู่ไกลอยู่ครับ นี่ก็น่าจะลาบครับ เย็นนี้น่าจะได้ลาบ วันหนึ่งก็ได้สัก2 ตัว 3 ตัวนี่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่น้ำลึกๆกว่าผมจะยิงโดนผมก็ต้องยิงแล้วยิงอีกครับให้เกิดความเคยชินนะครับ เฉลี่ยแล้วที่มองเห็นทั้งหมดเนี่ยน้ำอยู่ละแวกเนี่ย เป็นเมตรครับ เมตรขึ้นครับ ยังไม่หมดแรงนะครับ เอาขึ้นครับ ยังมานอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้ โอ้เล็งเข้าข้างหัวนะครับ เล็งเข้าข้างหัว เข้าหัวพอดีครับผม โอ้โหเข้าหัวปักพอดีเลย เผื่อใต้2 คืบครับผม กับดอกงัดวังครับผม เยี่ยมครับ เกียเดค่าที่ครับตามสั่งครับผม <laughs> พรานเก่งก็นั่งมองข้างบนเยี่ยมครับ